สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็วันนี้ เป็นวันพุธนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็ วันนี้หลักๆเลยนะครับ ฟุตบอลที่เป็นคู่เอกที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็น ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวจะได้ทราบว่าใครจะได้เข้าสู่รอบชิงนะครับ ระหว่าง ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับอาร์เซนอลนะครับผมก็ เกมนี้ก็น่าจะสู้กันสนุกเหมือนกับเกมนัดแรกนะครับ ซึ่งผลจากเกมนัดที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นทางฝั่งของเปแอสเชครับที่ กุมความได้เปรียบเอาไว้ได้ค่อนข้างดีเลยนะจากการที่บุกไปชนะมาก่อน หนึ่งศูนย์ แล้ววันนี้เนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้ครับถ้าสองทีมขึ้นชื่อเป็นทีมใหญ่ของยุโรปนะแล้วก็มีผู้เล่นที่ แข็งแกร่งหวังผลได้แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหัวตารางของทั้งคู่นะครับอย่างเปแอสเชก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับคว้าแชมป์ลีกเอิงไปแล้วทำให้เกมนี้เนี่ย สามารถทุ่มได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่า พวกเขาไม่ไม่มีสิทธิ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วเพราะว่าลิเวอร์พูล คว้าแชมป์ไปแล้วนะที่เหลือคือการรักษาอันดับสองให้ได้นะแต่ว่า เกมล่าสุดในลีกครับพวกเขาแพ้บอร์นมัธคาบ้านมา หนึ่งสอง ทั้งๆที่จัดชุดใหญ่ ก็โดนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับและคือตอนนี้เนี่ย พวกเขามี หกสิบเจ็ด คะแนนจาก สามสิบห้า เกม โดนอันดับ สาม สี่ ห้า อย่างแมนซิตี้นิวคาสเซิลเชลซีทำแต้มไล่จี้มาแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับในเรื่องของอ่า จิตใจอาจจะมีปัญหาจะมีความกดดันสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็อาร์เซนอลอาจจะต้องลืมทุกอย่างนะครับ ทิ้งไว้ข้างหลังก่อนเลยแล้วก็มาโฟกัสกับเกมเกมนี้เพื่อที่จะพาทีมเข้าสู่รอบชิงนะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายตรงที่ว่า อ่าสกอร์เนี่ยตามหลังอยู่นะแล้วก็ปารีสก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเล่นดีมากๆต่อให้จะไม่มีเอ็มบัปเป้แต่ทุกอย่างค่อนข้างลงตัวผลงานดีแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ก็ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอล ผมยังมองว่าเกมนี้เนี่ยภาพรวมเลยนะครับภาษีของทางฝั่งปารีสดูดีกว่านะครับ ความพร้อมก็เช่นกันนะครับวันนี้ทางฝั่งเปแอสเชขาดแค่คนเดียวคือเพสเนลคิมเพมเบ้ ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับ ส่วนข่าวดีคืออุสมานเดเบเล่หายเจ็บกลับมาแล้วก็น่าจะลงสนามได้วันนี้ด้วยนะครับพร้อมที่จะ ผนึกกำลังกับ คาวิชาคอรัสเคเลียครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็น แบลลี่บาโคราหรือไม่ก็เดซิเล่ดูเอนะครับดาวรุ่งพุ่งแรง ส่วนแดนกลางก็แข็งแกร่งนะครับมีฟาเบนลุยวิตินยาแล้วก็จอห์นเนเวสนะครับส่วนกองหลัง ก็จะมีฮาคิมี่นะครับมากินยอสเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ประตูเป็นดอนนารุม่านะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ตัวที่ขาดไปหลักๆก็เป็นตัวเดิมๆแต่ว่าเป็นตัวหลักๆหมดเลยนะพวกจอร์จินโยมากินอ่ามาตินเอลี่ เอาไปมีกาเบรียลเชซุสนะครับมีโทมิยาสุไคฮาเวต กาเบรียลมากาเยสมีจอร์จินโญ่ที่บาดเจ็บนะครับส่วนโอเดกาด คาราฟิโอลี่โยเรทิมเบอร์เนี่ยอันนี้ไม่ชัวร์ว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะมีปัญหาเรื่องของความฟิตนะครับส่วนตัวหลักๆเนี่ยที่ลงได้นะก็จะมีพวกอ่า อ่ามาติเนลลี่นะครับคุโยซาก้าแล้วก็หน้าเป้ายังต้องใช้มิเกลเมริโนเป็น false nine ต่อไปก็ตอนนี้สามประสานนะตอนตอนนี้ดีสุดแล้วคือชุดนี้นะครับซาก้าเมริโนกับมาติเนลลี่นะส่วนตรงกลางก็พอจะสู้ได้หน่อยครับมีดิแคนไรส์มีโอเดกาและพวกนี้นะครับที่อาจจะลงได้ กองหลังก็มีซาลีบาคิวิอออะไรพวกนี้นะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ตัวไม่ได้แย่กว่านะแต่อย่างที่บอกคือเรื่องของ ปัญหาหลายๆจุดครับในเรื่องของความมั่นใจบ้างความกดดันผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างแผ่วด้วยนะแล้วก็วันนี้ต้องไปเยือนอีกบอกว่ามันไม่ง่ายเลย ผมมองว่าเกมนี้นะทุกอย่างยังเข้าทางปารีสมากกว่าในเรื่องของความมั่นใจ ขุมกำลังนักเตะสภาพความพร้อมต่างๆแล้วก็การเล่นในบ้าน บวกกับความเก๋ากว่าในเรื่องของเวทียุโรปในชั่วโมงนี้เนี่ยผมมองว่าเกมนี้ปารีสก็มีโอกาสที่จะ ย้ำแค่ได้หนึ่งเกมนะครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยวันนี้ ไม่แพ้มีมุมเสมอกับชนะผมให้ภาษีทางฝั่งของเปเชดูดีกว่าที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในวันนี้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ